และตอนนี้นะครับผมใครที่กำลังหาแอปหรือโปรแกรมเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมที่สำหรับบอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยที่ไม่ต้องการที่จะให้แบตมือถือของทุกท่านเนี่ยเสีย หรือว่าต้องการที่จะเปลืองค่าเน็ตนะครับแต่เกมทุกท่านต้องบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับ LDCloud Phone นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวแอปเขาเนี่ยนะครับผมสามารถปล่อยบอทได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยไม่เปลืองแบตมือถือเลยนั่นเองนะครับทุกคนสามารถเข้ามานะครับแล้วก็สามารถมาปล่อยทิ้งไว้ได้เลยนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมในส่วนของแอปนะครับผมก็ในส่วนตรงนี้นะผมขอแนะนำนะครับผมในส่วนของ อ่าแพ็กเกจ เค วี ไอ พี ละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นั่นเองนะผมมีในส่วนของ Android สิบเอ็ด ด้วยนะครับผมใครต้องการลื่นไหลเนาะอ่าหรือว่าใครแค่ใช้แค่พอประมาณนะครับ Android สิบ นั่นเองนะครับตอนนี้เขากำลังมีโปรโมชั่นอยู่นั่นเองนะครับผมก็ หกสิบ วันเนี่ยจะแพงกว่า สามสิบ วันขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมเนาะแต่ก็ได้ในส่วนของวันใช้งานเพิ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้เป็นรายวันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ราคาไม่แพงนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นแค่ที่ สิบ บาทนั่นเองนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม LDCloud Phone นะครับอยากบอดเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่นี่เลยนะครับ โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้ผม INTSAMA อีกแล้วนะผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic นั่นเองนะผม วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูของ Wizard นะครับแล้วก็เหตุผลว่าทำไมถึงใช้ของแบบนี้เนาะแล้วก็ อ่ะพามาดูทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมเรื่อง skill เอยอะไรเอยนะครับการอัพนู่นนี่นั่นนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกก่อนเลยนะครับในส่วนของตัว Wizard นะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นอ่าอยู่ tier บนๆเลยก็ได้เออคือไม่ได้ขิงนะมันอยู่ในระดับบนๆเลยก็ได้ในอ่าเจ้าของ ไอ ดี เก่าที่ผมได้มาเนี่ยนะครับเขา อ่าเติมน้อย ประมาณนึงเลยแต่เรื่องการทำของอะไรเนี่ยเรียกว่าเดินทางถูกแล้วกันนะครับ เนาะอ่ะก็คือเอาง่ายๆเขาแทบจะไม่ตีบวกเลยครับมีอะไรก็ซื้อเอาทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเนาะอ่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะครับในส่วนของค่า stat นะครับผมค่า stat ผมบอกไปจากคลิปที่แล้วแล้วเนาะว่าการอัพเนี่ยก็อัพ INT เก้าสิบเก้า luck เก้าสิบเก้า แล้วก็ที่เหลือจะเป็นค่า VIT นะครับ อ่ะนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับอ่ามี buff อะไรอยู่บ้างเอ่ยเดี๋ยวดู buff อ่าตอนนี้มีแค่ยานะครับยาที่ผมกินเข้าไปเนาะบวก เอ็ม เอ ที เค สองร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็เป็นอ่า M Pen สิบห้าเปอร์นะครับนะ อ่า เอ็ม เอ ที เค ตอนนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้า นะครับผมเนาะแล้วก็ค่าอื่นๆนะครับ M Pen อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่า Ignore M Def เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นั่นเองนะครับแล้วก็ ในส่วนของ Code Element อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอืมเนาะซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันก็อยู่ที่การ์ดด้วยนั่นเองนะครับว่าการเราเลือกที่จะใส่เป็นอะไรยังไงนะครับเนาะซึ่งตอนเนี้ยนะครับเหมือนค่า Ignore Def ตอนนี้ที่น้อยอยู่ผมไม่ได้ใส่มูหนักนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยถ้าเกิด buff ไปปุ๊บค่า Ignore M Def ผมจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ทันทีเลยนะครับ อ่า นี่นะครับประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็การ์ดส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะไม่มีค่า Ignore M Def เลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับอ่ะทีนี้นะครับผมพามาดูของกันก่อนนะครับเรื่องของเนี่ยแน่นอนครับ Wizard เนี่ยเน้นในด้านของ ชุดเซตเป็นหลักใช่ไหมก็จะมีในส่วนของ Wizardry Staff Robe of Cat อ่า Crystal Pump นะครับรองเท้าแก้วเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Eye of Dullahan นั่นเองนะครับนะอ่ะเราเริ่มที่อย่างแรกนะครับ Wizardry Staff นะครับในส่วนของอันนี้นะครับก็แนะนำให้ทุกคนนะครับควรมีเลยก็คือ Refine บวกสิบก็คือหรือว่าตีบวกสิบไว้นั่นเองนะครับเพราะจะได้ในส่วนของค่า เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกินบวกสิบขึ้นมาเนี่ยทุกหนึ่ง Refine นะครับผมจะอ่า อ่าเรียกว่าไงดีเริ่มที่บวกสิบเออไม่ใช่เกินบวกสิบ อ่ามันเริ่มที่บวกสิบนะครับทุกหนึ่ง refine นะครับจะได้ M Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเอ้ย M Damage นะครับเออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับตอนนี้ผมสิบสองก็เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะเออสูงสุดมัน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอ่า แล้วก็ในเรื่องของเซตนะเหมือนที่บอกไปนะครับเมื่อเราใส่ครบเซตเนาะจะได้ในส่วนของค่าลดไล่ตรงนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage เวทอีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกหน่อย M Def สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะซึ่งในส่วนของการ์ดที่ผมเลือกที่จะใส่นะครับก็เป็นในส่วนของ Peony ดาวแล้วก็ในส่วนของไอ อะไรเนี่ยเมสเทลเลนเมสเทลเทนอะไรทั้งอย่างเลยนะครับเออเป็นการ์ดแจกนั่นเองนะครับเป็นการ์ด boost damage ต่อ monster นั่นเองนะครับนะซึ่งถามว่าทำไมไม่ใส่ในส่วนของการ์ดม้าดำใช่ไหมอ่ะผมพามาดูก่อน การ์ดม้าดำคือในส่วนของใบนี้เนาะซึ่งตกใบละประมาณ สิบ เอ็ม นะครับซึ่งม้าดำนั้นเนี่ยนะครับ damage ต่อ monster เอ็ม วี พี และมินิเนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดฝากไปด้วยเนี่ยนะครับก็จะได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเนาะอืมรวมๆแล้วก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งถามว่าทำไมผมไม่ใช้นะครับในส่วนของตรงนี้ผมมองว่าในส่วนของ Peony ที่เป็น damage ไอ้ skill damage สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับกับ boost damage ตรงเนี้ยตอนเนี้ยมันแค่เพียงพออยู่แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นการลงดัน Oracle หรืออะไรก็แล้วแต่ตอนเนี้ยผมยังมองว่ามันพออยู่นะครับก็เดี๋ยวขึ้นขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็เอามาจาก stream เนาะว่าการลง Oracle อะไรของผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะซึ่งอาจจะมีบางครั้งนะครับที่การ์ดอาวุธเนี่ยอาจจะไม่ใส่ boost damage นะครับอาจจะเป็นใส่เผ่าบ้างนะครับเหมือนในตรงเนี้ยที่เป็นเผ่ามังกร ยี่สิบ เปอร์นะครับก็ บางทีก็จะใส่เป็น Hydra บ้างแล้วแต่นะครับว่าเจอ dungeon อะไรนั่นเองเนาะเพราะว่าในส่วนของ Wizard เนี่ยมันไม่รับขนาดนั่นเองนะครับนะ อ่ะต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Sanctify Book นะครับตรงนี้ก็อัพอัพขั้นเต็มแน่นอนเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต้องบวกสิบนะครับเออถือว่าถ้าเกิดไม่บวกสิบก็ได้แต่ก็แนะนำว่าให้มีบวกสิบไว้ใช้นะครับเออถือถือว่ายังดีกว่าถ้าเกิดว่าใครบวกสิบไม่ได้เจาะรูไม่ได้เนี่ยก็ มองว่า ไปใช้ของดันก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าการ์ดที่เราต้องใส่เนี่ยก็คือ Telepathy เนี่ยจำเป็นมากๆเลยนั่นเองนะครับเนาะสำหรับสายงบน้อยที่ยังอ่าบวกสิบไม่ได้นะครับยังไม่จำเป็นต้องใส่ Sanctify Book ก่อนก็ได้นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าตอนคลิปอัปเดต Wizard อันเก่าเนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วนั่นเองนะครับว่าทำไมผมยังถึงใส่มือรองเป็นโล่ดันอยู่นะครับนะโอเคต่อมานะครับจะเป็น Robe of Cat นะครับอันนี้ก็แน่นอนครับผมก็แนะนำให้ขึ้นดาวมาให้ได้นะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าได้ในส่วนของโจมตีเวทเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ทุกการ refine เนี่ยนะครับจะเพิ่มป้องกันกายภาพด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ อ่าตรงไอ้ refine ตรงเนี้ยนะครับทุก refine ก็จะบวก M Pen อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเนาะสูงสุดที่แปดนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเซตเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็การ์ดที่ผมใส่ตอนนี้จะเป็นอาเกฟนะครับที่บวก เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้า Magic Magician เอ๊ะ Magician ใส่เนี่ยตัวนี้จะบวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าตอนนี้ Ignore M Def เนี่ยเหมือนที่ผมบอกครับมูหนักตอนนี้ผมยังไม่ใส่ยกเว้นจะเป็นดันมังกรเขียวหรือว่าดัน ม้าไฟอะไรพวกนั้นนะครับที่ใช้ค่า Ignore M Def เกินนะครับก็ค่อยใส่นั่นเองนะครับเนาะตอนนี้ก็ดันค่า เอ็ม เอ ที เค สูงๆไว้นะครับเล่นง่ายกว่านั่นเองเนาะอืมเพราะว่ายังไม่จำเป็นมากครับตอนนี้ทำพื้นๆไว้หนึ่งร้อยยี่สิบกำลังดีเนาะ ต่อมานะครับเสื้อคลุมนัตโตะนะครับเสื้อคลุมนัตโตะเนี่ยหลายๆคนบอกว่าถ้า ต้องใช้เนี่ยเอาจริงๆมันต้องบวกสิบสองใช่ครับถูกต้องเนาะเออเพราะว่าในส่วนของการบวกสิบสองเนี่ยจะได้ เอ็ม เอ ที เค อีก สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเนาะไม่งั้นก็ไปใช้ในส่วนของคุมดันไปก่อนก็ได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ต้องอัพขั้นเต็มด้วยนะครับซึ่งการ์ดที่ผมใส่ก็เป็นในส่วนของการ์ดฮาร์ปี้นะครับฮาร์ปี้ธรรมดานะไม่ใช่ดาว อ่ะซึ่งฮาร์ปี้ธรรมดานะครับจะได้ในส่วนของ damage Soul Expansion เนี่ยบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าในส่วนของ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับมันจะไป combo กับในส่วนของอ่า skill Soul Combo master skill ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าความแรงเนี่ยเมื่ออัพ effect damage ของหน้าป้ามใช่ไหมแล้วก็ Soul Expansion เนี่ยดามก็จะเพิ่ม damage ของ Soul Combo หรือว่า combo วิญญาณด้วยนั่นเองนะครับนะก็เลยเลือกที่จะใส่เป็นฮาร์ปี้นั่นเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่า ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของคริสตัลปั๊มนะครับคริสตัลปั๊มเนี่ยนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับอัพขั้นให้เต็มนะครับใส่บวกแปดไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยนะครับก็มันก็ activate แล้วนะครับอืมไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นสิบสองไปก่อนก็ได้เนาะแต่ก็ยังไงเราก็ควรที่จะบวกแปดไว้เพื่อที่จะให้ได้ในส่วนของค่า เอ็ม เอ ที เค increase ตรงนี้ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเคต่อมานะครับเมื่อตรงเนี้ยได้แล้วใช่ไหม เออก็อัพขั้นอะไรให้เต็มนะครับอาจจะแพงหน่อยนะครับคริสตัลปั๊มเพราะว่ามันต้องใช้ตัวมันอัพด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็การ์ดที่ใส่เป็นมาริโอเนตดาวนะครับผมเนาะได้รับ damage ธาตุ Ghost เนี่ยลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ได้ Ghost เอ ที เค อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำมาริโอเนตดาวนะครับก็แนะนำให้ไปทำในส่วนของ อ่าค้างคาวดาวก็ได้นะครับใส่ค้างคาวดาวก็ได้เช่นกันนะครับ เอ็ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ อ่า เอ็ม เอ ที เค บวกอีกยี่สิบนั่นเองนะครับเนาะไม่ต้องทำไปฝากนะเพราะว่าได้ เอ ที เค สิบสองนะครับ อ่ะต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของโอลินนะครับตรงนี้ผมบอกก่อนเลยว่าสาเหตุที่ผมไม่ใส่ถุงแดงและไม่ใส่ทุลหานสองอันเพราะว่าในส่วนของโอลินที่ผมดึงได้มามันเป็น M Pen สี่จุดห้า ใช่ไหมอืมแล้วซึ่งก็คือตรงเนี้ย อ่าในส่วนของโอลินเนี่ยมันได้ เอ็ม เอ ที เค ตรงๆอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้ตัวของเราเองเนี่ยก็มีค่า เอ็ม เอ ที เค ที่สูงขึ้นเนาะถ้าเทียบกับโอลินนะครับโอลินเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าเกิดบวกสิบสองได้มันจะได้ Ignore M Def เพิ่มใช่ไหมล่ะมันถึงจะแรงมันถึงจะดีกว่าถูกไหมอืม ซึ่งค่าของราคาของโอลีนเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับถุงแดงหรือดูลาฮันเนี่ยโอลีนจะถูกกว่ามากเลยนั่นเองนะครับยิ่งถ้าบวกสิบสองได้อัพขั้นเต็มนะครับจะได้ เอ็ม เอ ที เค ทั้งหมดรวมตรงนี้เป็นสิบใช่ไหม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดเทียบกับดูลาฮันใช่ไหมดูลาฮันตรงนี้มีอินห้าใช่ไหม เออแล้วก็มีตรงนี้อีกสิบนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แค่นั้นเลยนะครับอืมผมเลยมองว่าโอลินตอนเนี้ย damage ทำให้อ่าตัว Wizard ของผมเนี่ยเสถียรนั่นเองนะครับเนาะซึ่งการ์ดก็แน่นอนครับใส่เป็นซิปเปอร์แบร์นั่นเองนะครับมีซิปเนาะอ่า แล้วต่อมานะครับเป็นโอลีนนั่นเองนะครับเนาะในส่วนของโอลีนตรงนี้ก็บวกสิบสองแวนหนึ่งแล้วก็อัพขั้นให้เต็มนั่นเองนะครับอาจจะเปลืองหน่อยนะพวกประดับรองเท้าเนี่ยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ตัวมันเองอัพนั่นเองนะเออนะครับเมื่อรีไฟบวกสิบสองนะครับก็ได้อีกหน่อย เอ็ม เอ อีกห้าแล้วก็ลดไล่อีกห้านั่นเองนะครับนะเออแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ใส่เป็นซิปเปอร์แบร์เหมือนกันนั่นเองนะครับเนาะก็แนะนำให้บวกสิบสองไว้นะครับดูละหานนะ อ่ะต่อมานะครับหมวกก็เป็นหมวกคีเลยเรื่องซึ่งในเรื่องของหมวกคีเนี่ยอันเนี้ยผมอธิบายไปแล้วในรอบก่อนนะครับในคลิปก่อนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองไปดูกันได้นะครับเออก็จะเป็นหมวกคีใส่การ์ดบาทนะครับ Monocle ตรงนี้นะครับก็บวกสูงๆไว้ได้ก็ยิ่งดีหรือว่ามีออฟสี่อีกหน่อยเอ็มเอฟด้วยก็ยิ่งดีก็ช่วยได้เยอะทำให้ผมไม่ต้องใส่มูหนักเลยนั่นเองนะครับใส่การ์ดอื่นนะเออมีประโยชน์ ปากก็เป็นปากเอ็มเพนนะครับหลังก็เป็นหลังทัตสึมากิหลังทัตสึมากิตอนนี้ยังแรงกว่าหลังอื่นๆอยู่นะครับผมเนาะในส่วนของ skill damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หางก็อยู่ที่ทุกคนมีแล้วกันนะครับตรงนี้ผมใช้เป็น Son of Ocean เอ็ม เพน สอง นั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของของสวมใส่นะครับ ซึ่งในเรื่องของของของสวมใส่ตรงเนี้ยนะครับก็อยู่ที่ตามงบของทุกท่านนะครับเนาะสิ่งที่อ่า fix จริงๆนะครับจะเป็นในส่วนของกระทา อ่า Robe of Cat ใช่ไหมคริสตัลปั๊ม แล้วก็ดุลหานหนึ่งวงนั่นเองนะครับนะ เพราะว่าในส่วนของของพวกเนี้ยนะครับมันจะทำให้เราได้ลดไล่อีกห้าเปิดด้วยนะครับได้ damage เวทแล้วก็อีกหน่อย เอ็ม เอ อีก สามเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่เราต้องอัพขั้นเต็มนั่นเองนะครับก็แนะนำให้ค่อยๆทำนะครับก็พยายามดึงอันไหนได้ก็ดึงนะครับเออ เอ็ม เพน น้อยๆก่อนก็สามารถดึงได้นะไม่จำเป็นต้องเอาสูงเลยเพราะมันจะเปลืองงบนะครับสำหรับสายฟรีบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เติมเยอะหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้เข้าใจใช่ไหม อ่ะ นะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยครับแค่อยู่ที่ว่าช้าหรือเร็วก็พยายามเหมือนไอดีเนี่ยเขาแทบไม่ตีบวกเลยหรือไม่ตีเลยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเออผมได้มาเนาะซึ่งหลายๆชิ้นนะครับก็ซื้อสดมากกว่าเลยนั่นเองเนาะมันจบง่ายกว่านะครับอืม อ่ะเดี๋ยวหาว่าพูดเล่นอ่ะดูนะครับดูจากแต้มก็ได้นะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเลยนะครับนี่ ดู เห็นไหมประมาณนี้เนาะ อ่านี่ของเดือนเดือนเออเดือนต่อเดือนเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเมื่อมันหายไปด้วยมันดันลงไปนะ อ่ะต่อมานะครับผมจะเป็นในเรื่องของสมุดนะครับเดี๋ยวเปิดสมุดให้ดูด้วยตรงนี้ เอ็ม เอ ที เค อยู่ที่ หนึ่ พันเก้าสิบสาม นะครับ ก็เกือบเกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วแหละนะครับผมเนาะแล้วก็เลือดอยู่ที่ สองหมื่น นะครับประมาณนี้นะครับก็พยายามทำทำไปแล้วกันแต่อย่างที่บอกครับ เอ็ม เอ็ม ที เค มันแพงนะครับก็ค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะครับนะอ่า ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของ skill นะครับเออกูจะตะโกนบ่อยไปไปไหนก็ไม่รู้นะครับในเรื่องของการอัพ skill เนี่ยเรื่องลำดับการอัพ skill นะครับทุกคนจะถามกันมาเยอะมากเลยนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของลำดับตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าลำดับการอัพ skill เดี๋ยวขออธิบายไปแล้วกันนะ Soul Combo นะครับตรงนี้อ่าก็จะมีการยิงวิญญาณหมอปลาอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ตามภาษานะครับเออทั้งหมดเจ็ดดวงตั้ง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมต่อ monster blah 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 นะครับอ่าแต่ตรงเนี้ยนะครับจะมีด้านล่างที่เขียนอยู่เมื่ออัพ เอฟเฟกของ damage นะครับอาร์มแคนแล้วก็ในส่วนของ Soul Expansion เนี่ยจะอัพ damage ของ Soul Combo ด้วยก็เหมือนที่ผมบอกว่าทำไมสาเหตุที่ผมต้องถึงใส่ฮาปี้นั่นเองนะครับเนาะอ่า แล้วก็จะมีในส่วนของอันที่สองนะครับตรงนี้ยิ่งศัตรูเยอะนะครับก็จะยิ่งปล่อยอ่า ลูกไฟวิญญาณเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเนาะอ่ะอันที่สามนะครับก็จะทำให้ White Imp ของเราติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็การปล่อย White Imp เนี่ยจะทำให้ปล่อย Soul Combo ด้วยนั่นเองนะครับก็เหมาะกับ Telepathy นะครับอ่าการ์ดใบนี้นะครับ การ์ดมือรองตรงนี้นะครับที่ Telepathy เนี่ยเมื่อใช้ White Imp นะครับกด เอ ที เค จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเนาะ อ่ะ โอเคแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่า Ancient Element นะครับที่ปกติจะมีธาตุดินน้ำลมไฟเนาะก็จะเพิ่มในส่วนของธาตุมืดเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับนะซึ่งตรงนี้นะครับลำดับการอัพ skill นะครับให้ทุกคนเปิดตรงนี้มาก่อนนะครับอัพมาแค่สามก่อนแล้วก็อัพหนึ่ง สอง สามไอ้สามอันหลังเนี่ยอย่างไว้อย่างละหนึ่งก็ได้นะครับเออแล้วก็มาอัพพวกนี้นะครับสองอันเนี้ย อัพอันที่สามให้เต็มก่อนเพื่อที่จะให้ White Imp ของเราติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเมื่ออัพเต็มห้าแล้วเนี่ย White Impression โอกาสติดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากอันเก่าที่เราอัพห้าเนี่ยมีโอกาสติดแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเนาะก็จะทำให้ White Imp เราติดรัวๆเลยนั่นเองนะครับนะอ่าแล้วก็มาอัพในส่วนของอันที่สองก็ได้นะผมสำหรับคนที่เน้น พี วี พี ด้วยเพราะว่ายิ่งเราเข้าไปกลางดงเยอะ Soul Combo ก็จะออกเยอะนั่นเองนะครับนะแต่ damage ก็จะกระจายกันไปนะครับไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเนาะอ่าประมาณนั้นนะครับที่เหลือก็หนึ่งกับสี่เนี่ยอัพคู่กันไปได้เลยหรือถ้าเกิดใครไม่อัพนี้นะครับก็มาอัพ skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สี่ก่อนก็ได้นั่นเองนะครับเนาะเพราะจะเป็นสอง skill ที่แพงที่สุดนะครับสองอันนี้อาจจะไม่เท่าไหร่นั่นเองนะ อ่ะโอเคเลื่อนมาด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของการอัพ skill ต่างๆนะครับการอัพ skill อื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับก็ไอ increase ตรงเนี้ยก็อัพไม่เต็มนะครับเออ increase ตรงนี้ อัพให้เต็มไปนะครับส่วนที่เหลือก็อัพตามใจเลยครับ อ่ะมาหน้าที่สองนะครับอัพทรายไว้ขุดด้วยก็ได้นะครับ พี วี พี เราก็ต้องใช้เนาะอ่ะแล้วก็มี Soul Drain นะครับที่ต้องอัพให้เต็มนะแล้วก็ในส่วนของ Energy Code ตอนแรกมีห้านะครับก็อัพห้าไปก่อนนะเออแล้วที่เหลือก็ลงให้มันพอเปิด ในส่วนของ High Wizard นั่นเองนะครับเนาะอ่ะตรงนี้นะครับผมก็แนะนำอัพเป็นนาปาล์มเต็มสิบก็ได้นะครับแล้วก็มาอัพ Amplify เต็มสิบ Safety Wall แล้วที่เหลือก็ลงอะไรก็ได้นั่นเองนะครับเนาะถ้าเกิดใครเล่นในส่วนของสาย Meteor ก็อัพอะไรไปด้วยก็ได้นะครับอืม อ่ะแล้วก็เมื่อพอพอมันปลด limit ของเลเวลแล้วใช่ไหมอัพ Amplify Magic ตรงเนี้ยให้เต็ม ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ Energy Code ให้เต็ม สิบ นั่นเองนะครับ ที่เหลือก็อัพอะไรก็ได้เลยนั่นเองนะครับนะเออพอเปลี่ยนมาเป็น Warlock นะครับ สิ่งที่ต้องอัพเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Recognize Spell นะครับ ตรงนี้อัพให้เต็ม สิบ Fast Reading ห้า Soul Expansion ตรงนี้ให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ White Im ห้า White Barrier หกนะครับ White Barrier แนะนำว่าต้องเต็ม หก นะครับ ไม่งั้นเราจะเดินไม่ได้เลยนะครับ เนาะเพราะว่าในส่วนของตรงนี้มันจะลด move speed เราลงด้วยนั่นเองนะครับนะถ้าเกิดอัพไว้แค่ขั้นหนึ่งผมบอกเลยเดินไม่ได้ โอเค ต่อมานะครับ Enchant Element ก็เอาไม่เต็มนะครับผมเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าของใครเหลือนะครับ แต้มเหลือมาลงในส่วนของเตอร์ต้าก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นั่นเองนะครับเนาะเออส่วนอันที่เหลือก็เป็น status ไอ้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่สร้างความเสียหายต่อเป้าหมายที่ติดสถานะนะครับเออใน war ในอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลงดันกับเพื่อนเนี่ยเราก็มีเพื่อนที่คอยทำสถานะอยู่แล้วนั่นเองนะครับเราก็ ตามอันนี้ติดไว้ด้วยก็ได้นั่นเองนะครับนะแค่นี้แหละครับผมในส่วนของ skill Wizard นะครับ ซึ่งการเรียง skill ก็ตามนี้ครับผมใช้แค่นี้เลย White Im Soul Combo Soul Expansion แค่นี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ rune นะครับ ซึ่งในส่วนของ rune เนี่ยบอกเลยว่าแม่งแทบไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เห็นว่าใช้ไปเยอะก็จริงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นค่าผ่านทางเอยเก็บนู่นเก็บนี่ไปนะครับ ที่เราต้องเน้นอัพเลยนั่นเองนะครับอ่าเราเลื่อนมาก่อนนะครับ เป็น Ghost Element Damage ตรงนี้อยู่ใกล้เลยนะครับ เลื่อนลงมา มี สาม จุดตรงนี้อัพให้เต็มนะครับ อัพให้เต็มไปเลยเนาะอ่ะแล้วก็เลื่อนลงมานะ มันจะมีในส่วนของเอ่อแป๊บนึงนะผมหาก่อนผมจำชื่อ rune ไม่ได้อะ White Im Torment นะครับ ตรงนี้อัพให้เต็มนะเพราะว่าในส่วนของ White Im เนี่ยจะทำให้ทุกวินาทีเนี่ยศัตรูจะสูญเสีย Max เอช พี สองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ อัพ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะอ่ะต่อมานะผมจะเป็นในส่วนของมันมีอะไรอีกวะ <laughs> อ่ะต่อมานะผมจะเป็นในส่วนของเออแป๊บนึงผมหาไม่เจออ่ะ Soul Expansion Strong นะครับนี่ตรงนี้นะครับมี สี่ จุดนะครับฝั่งขวานะครับ จุดละ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเออมี สี่จุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อีก หนึ่ง จุดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ Enchant Ghost Power นะครับให้ทุกคนเลื่อนหาดูก็ได้เนาะอ่ะอยู่ด้านล่างเลยนะ Enchant Ghost Power สาม จุดนะครับ damage napalm นะครับอ่ะสามจุดเป็น สิบห้าเปอร์นะครับ แล้วก็จะมี Torch High Energy ใช่ไหมเอออันหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น key หลักของ skill ที่ทำให้เราติด cri เลยนั่นเองนะครับ Wizard ของเราเนาะอาจจะเป็น skill นี้นะครับ Napalm Vulcan สามารถใช้ Effect Spell cri ได้นั่นเองนะครับแต่แล้วก็ cri dam เพิ่มอีกสิบเปอร์นั่นเองนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเล่น Meteor ด้วยก็อัพ Meteor ไปด้วยก็ได้นั่นเองนะครับ เออตอนนี้เห็นไหมเฟืองยังเหลืออยู่เลยนะครับ แต่ contribute ตรงเนี้ยนะครับผมเอาไปลงอย่างอื่นหมดแล้วนะครับ เอาไปลงพวกอ่า เอ็ม เอ ที เค Refine เอ็ม เอ ที เค ให้เต็มนะครับเนี่ยตรงเนี้ยอย่างอื่นมันไม่มีอะไรต้องใช้แล้วนะครับเออเว้นแต่ว่าคนที่จะมาลงแบบพวกอ่าอะไรเอ่ยไฟพิลล่าอะไรพวกเนี้ย Meteor นะครับเออถ้าเกิดว่าพอหรือว่ามีของก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ผิดเนาะอืม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เอ้ยผมเห็นทรายอ่ะผมเอาไปด้วย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ เรื่องของ rune นะ เออ เอาจริงๆมันไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่นั้นเลยนะครับ เพราะว่าของหลักๆมันก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละที่เพิ่ม damage ghost เนาะ อย่างอื่นมันไม่มีเลย ใครทักอะไรมาหรือเปล่า เนาะ คนใน คนในนี่ เอ้ย ตัว bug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  โอเค หายละ อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็พามาดู damage กันสักหน่อยนะครับ เออ สัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้แถมไป มาริโอเน็ตนะครับ ถ้าเกิด skill ตรงนี้เต็มสิบนะครับ จะเพิ่ม ghost damage ของสัตว์เลี้ยงและเจ้าของอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู damage ธนายากแล้วกัน อ่ะ นะธนาทอสนะครับ กด buff ไป กดไว้อิ่มให้ติดก่อนนะครับ พยายามนำไว้อิ่มทุกครั้งนะครับนะ เพราะว่าจะเพิ่มในส่วนของ ghost damage นั่นเองนะครับ อ่า ตรงนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่ามันมี damage สูงๆเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ อ่า ค่าตรงนี้เนาะ เออ ที่มีโอกาสติด อ่า spell คียี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า นี่ตีไปเห็นไหม อืมอืมมันก็จะรัวประมาณนี้แหละครับ นี่คือสาเหตุที่ผมยังไม่ใช้ถุงแดงเนาะ เพราะว่าตัวของ Wizard ตรงเนี้ยมันก็รัวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมีหลังขี้เข้ามาอีกนะ เออ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็พาไปดู damage ไอ้นี่หน่อย พาไปดูในส่วนของไอตัว อ่า ธาตุเดียวกันนะครับ นี่ ตีประมาณนี้เลยนะครับ ยิ่งผี ผีมันตีผีมันตีแรงนะฮะ เหมือนผีเห็นผีประมาณนั้น อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของค่า damage นะครับ ส่วน ดี พี เอส ก็ไม่น่าจะต้องถามถึงนะครับ อ่ะ ก่อนจบ พาไปดูอีกนิดนึง เอาพาไปดูม้าไฟ ม้าไฟยากสักนิดนึงปะอ่ะ อันนี้เล่นให้ดูสดๆ เดี๋ยวไม่เชื่อว่าแรงจริงอ่ะ ทำตามแล้วไม่แรงทำไงอ่ะ เออ ถูกป่ะ ก็ต้องให้เห็นว่ามันแรงจริงอ่ะ แรงจริงอ่ะ <laughs> หาทำอ่ะ โอเค ไป <coughs> อ่ะ ตรงนี้ผมไม่ได้กินยาอะไรเพิ่มนะครับ เอ้ย กิน ขอกินยารักไว้หน่อย ให้มันติดคีย์บ่อยๆ จะได้จบไวๆ อ่ะ ยารัก อ่ะ อย่าอินไปด้วยเลย ไหนๆก็ไหนๆละอ๋อมีอยู่นี่หว่า อ่ะ รักกับอินนะครับ กินแค่นี้ กินแค่นี้เลยนะครับ อ่ะ เดินเข้าไป อ่ะ ไว้บาเรียเพเดสพร้อม อ่ะ นี่ยิงครับ นี่ ม้าไฟโดนไปดอกละเจ็ดแสนอ่ะ บ้าไปแล้วนี่ม้าไฟยากนะเนี่ย ยากจริงหรือเปล่า นี่ข้ามเฟสไปเลยครับ ที่เหลืออยู่ที่คีย์บอร์ดกูแล้วจะล้อหลอกกูเมื่อไหร่ นี่ นี่พอม้าจะพุ่งอึ๊บเอ้ย เอ้ย นี่กดทัน กดทัน อึ๊บ โดนขนาดนั้นนะนี่ warrior จริงวะเนี่ยโอเคนึกว่ากดผิดเดี๋ยวพามาดูม้าไฟง่ายเย็ดบอกก็มึงลงง่ายอ่ะ อ่านี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ เออ ตายซะบ่อ่าเรียบร้อยนะครับทุลักทุเลนิดนึงไม่ได้ลงนานตั้งแต่มังกรเขียวมาโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากมาร่วมสนุกหรืออยากให้ช่วยลงดันนะครับก็มาเจอกันที่ไลฟ์ได้นะครับไลฟ์ตอนนี้อาจจะยังไม่เป็นเวลามากนะครับก็ถ้าเอาจริงๆนะครับช่วงสองทุ่มเนี่ยเปิด YouTube รอได้แล้วเออเดี๋ยวอาจจะมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาเวลาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หน่อยนะครับ ตีห้าเจอกัน <laughs> นะครับประมาณนี้เนาะเออวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอปิดคลิปไว้ในนี้เลยแล้วกันนะครับเออขออยู่แอ๊กแอ๊กตรงนี้หน่อยเออนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับมีข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถแนะนำได้นะครับนะเออ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ